อ่าดอกเริ่มบานแล้วนะครับ พอหลังดอกบานนี้ยอดมันก็จะเดินนะ อยากได้วิชามารไหม คือจะรับมือยังไงกับ กับยอดที่จะมาหลังจากที่ทุเรียนบานดอกนะครับ ที่สวนเนี่ย เราจะไม่กังวลกับ ยอดอ่อนที่จะมาในช่วงหลังดอกบานนะครับ ก็คือ ก็คือปกตินี่ทุเรียน ถ้าเป็นทุเรียนช่วงที่เรา เตรียมเตรียมยอดอ่อนครับ เตรียมยอดเตรียมใบนี่เราจะฉีด ฉีดยาคลุมทั้งแปลงก็คือทั้งยอดทั้งทรงพุ่มนะครับ เพื่อไม่ให้ เพลี้ยไฟหรือเพลี้ยกระโดดนี่ทำลายยอดอ่อนได้ แต่ทีนี้พอช่วงที่ว่าเป็น เป็นดอกตูมนะ เราจะไม่ฉีด คลุมยอดนะครับ เราจะฉีดเฉพาะช่อดอกแบบนี้นะ เริ่มตั้งแต่ เริ่มเป็นเหยียดตีนหนูนะ เราจะฉีดเฉพาะ ท้องกิ่งนะครับ ทีนี้ พวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยกระโดดเนี่ยมันก็จะหนีขึ้นไปอยู่บนยอดนะ ทีนี้พอดอกทุเรียนของคุณบานเสร็จนะครับ พอดอกทุเรียนของคุณบานเสร็จช่วงหางแย่เราก็ยังยังฉีดที่ช่อนี้เหมือนเดิม ทีนี้ เพลี้ยกระโดดเพลี้ย เพลี้ยไฟนะมันจะขึ้นไปบนยอดทีนี้พอยอดอ่อนเนี่ยมันเดินออกมาพอเดินออกมาพอมันเริ่มจะคลี่นิดนึงอ่ะ เพลี้ยนี่มันมันก็จะไปกัดกินดูดน้ำเลี้ยงแล้วมันก็จะหลุดลง อ่านี่เป็นเทคนิคที่เรียกว่าชาวสวนก็จะเรียกกันว่าวิชามารซึ่งน้อยคนที่จะเข้าใจถึงหลักนี้ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามัน มันมีเพลี้ยเพลี้ยกระโดดเพลี้ยเอ่อเพลี้ยไฟมาก ก็จำเป็นต้องฉีดผ่าดอกนะครับ